สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณยังอยู่กับการทำความรู้จัก ยี่สิบ ทีมสุดท้าย ในสมรภูมิการสู้รบกันด้วยธุรกิจนวัตกรรม รายการเฟ้นหาสุดยอดนักรบเพียงหนึ่งเดียว ที่คู่ควรกับนิลมังกรทีมที่ สาม ของประเทศไทย และทีมต่อไปก็พร้อมออกศึกในสงครามแห่งนี้แล้ว นี่คือทีม Enjoy ผู้สร้างนวัตกรรมแผ่นแปะนาโนไมโครนีเดิลที่ส่งสารลึกถึงจุดปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ไม่ว่าจะวัยไหนเมื่อเข่าเริ่มส่งสัญญาณเตือน ชีวิตคุณก็เริ่มติดขัด และนี่คือนวัตกรรมที่จะช่วยรักษาข้อเข่าของคุณให้ดีขึ้น
ไปค่ะ ปริพัฒน์สุภาภากรนะคะ ซี อี โอ ของบริษัท Spike Architectonic ค่ะ จุดเริ่มต้นของเรานะคะ เริ่มจากกลุ่มวิจัยนะคะ เข็มระดับนาโนจาก นาโนเทค สวทช นะคะ แล้วก็ได้ร่วมวิจัยกับทางศาสตราจารย์แพทย์ธนัยนิตนะคะ ที่อยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎณเวลานั้นนะคะ ร่วมวิจัยกันในการพัฒนา Product ที่ชื่อว่า Enjoy ในการพัฒนาตัวเข็มระดับไมโครเมตรขึ้นมานะคะ เราได้เห็นถึงปัญหาว่าผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านข้อเข่าเสื่อมต่างๆ มีปัญหาในเรื่องของการฉีดยา ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นระหว่างการรับบริการ เลยได้พัฒนา Product ออกมาที่เรียกว่า Enjoy ซึ่งจะเป็นทางเลือกใหม่ให้แก่ผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อม ได้มีบริการใหม่นะคะ ที่ไร้ซึ่งความเจ็บปวด แต่ยังได้ผลในเรื่องของการบรรเทาการปวดค่ะ เรียกว่านวัตกรรมของเรานะคะ ใช้ Micro Spike นะคะ หรือว่าเป็น Micro Needle Platform Technology นะคะ ที่เป็นเข็มขนาดเล็ก เทคโนโลยีนี้นะคะ ก็จะสามารถช่วยนำส่งยาบรรเทาอาการปวดให้แก่ผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านข้อเข่าเสื่อมต่างๆนะคะ เพียงแปะ Enjoy เข้าที่บริเวณเข่า ตัวยาเนี่ยจะค่อยๆซึมเข้าสู่บริเวณที่อักเสบ หรือว่าบริเวณที่ปวดนะคะ เมื่อเทียบกับแผ่นแปะทั่วไปเนี่ยที่จะรักษาบรรเทาอาการปวดได้แค่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ Enjoy นะคะจะสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดได้นานถึง หนึ่ง เดือนเลยทีเดียว ในส่วนของกระบวนการผลิตของทางโรงงานเรานะคะ ก็จะแบ่งออกโดยเริ่มต้นเนี่ยรับ raw material เข้ามาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการผลิตระดับเข็มไมโครเมตรนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการ finishing ในการตัดนะคะ แล้วก็กระบวนการ คิว เอ คิว ซี ต่างๆ ก็อ้างอิงตามหลัก ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า นะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องมือแพทย์ของเราที่จะออกสู่ผู้บริโภคนั้นได้มาตรฐานและมีคุณภาพสูงสุดค่ะ นวัตกรรมของเรานะคะ ก็มีสิทธิบัตรมากกว่าถึง สามสิบเจ็ด สิทธิบัตรตลอดระยะเวลาที่ได้มีการดำเนินงานวิจัยและพัฒนา Product มาเลยค่ะ ซึ่งเป็นสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตนะคะ การออกแบบแล้วก็การนำไปใช้งานค่ะ เราต้องการให้ Enjoy นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกใหม่นะคะสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะ อยากจะเป็นทางเลือกไร้ซึ่งความเจ็บปวด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมให้แก่ผู้ป่วยค่ะ นอกจากนี้ positioning ของตัวแบรนด์ของเรานะคะ ในระดับที่อยากจะเป็น tech brand ในระดับโลกนะคะ ที่สามารถเข้าถึงได้สำหรับทุกคนค่ะ Enjoy นวัตกรรมแผ่นแปะแก้ปวดสำหรับผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมที่จะทำให้ผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เข้าถึงบริการได้ง่าย ทันสมัย และไร้ซึ่งความกังวลค่ะ
จากแม่ทัพแห่งเมืองปทุมธานี ที่เดินเกมด้วยนวัตกรรมแผ่นแปะนาโน microneedle ไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งในแม่ทัพหญิงยอดฝีมือ ที่มากับธุรกิจสุดเจ๋ง Power Cube นวัตกรรมลู่วิ่งไฟฟ้าใต้น้ำที่ผสานพลังของน้ำและเทคโนโลยีลู่วิ่งไว้ในเครื่องเดียว
นวัตกรรมลู่วิ่งใต้น้ำ Power Cube นะคะที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสัตวแพทย์หญิงวรางคณาพันวานิชค่ะ เป็น ซี อี โอ บริษัท Aquatech Solution ค่ะ ผู้พัฒนานวัตกรรมลู่วิ่งใต้น้ำ Power Cube ค่ะ จริงๆ นวัตกรรมตัวนี้ค่ะเป็นนวัตกรรมที่เราใช้ในสัตว์มาก่อนนะคะ ก็ปรากฏว่าพอเราใช้ในสัตว์เนี่ยผลการรักษาเนี่ยก็คือค่อนข้างดีนะคะ เราก็เลยคิดว่าเออจริงๆ นวัตกรรมตัวนี้น่าจะเอามาพัฒนาต่อในคนได้นะคะ เราก็เลยพัฒนาตัวนี้ค่ะ Power Cube นะคะ หรือลู่วิ่งใต้น้ำนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการบำบัดหรือออกกำลังกายเครื่องนี้จริงๆมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยมันราคาสูงมากๆเลย เราก็คิดว่าเออจริงๆ นวัตกรรมตรงนี้มันน่าจะต่อยอดมาทำในประเทศโดยคนไทย นวัตกรรมที่ราคาต่ำลงในประสิทธิภาพที่ดีไม่แพ้กับต่างประเทศได้ค่ะ ลู่วิ่งสายพานใต้น้ำเนี่ยมันเป็นการนำนวัตกรรมที่เป็นสายพานเนี่ยมาบวกกับการใช้คุณสมบัติที่ดีของน้ำเนี่ยเข้าด้วยกัน ตัวน้ำเนี่ยสามารถที่จะปรับระดับความสูงได้นะคะ สามารถที่จะปรับความเร็วปรับความชัน แรงต้านน้ำ อุณหภูมิน้ำนะคะ ให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลได้ด้วยค่ะ นอกจากผู้สูงอายุแล้วเนี่ยนะคะก็ยังสามารถใช้กับคนที่มีปัญหาอย่างเช่น อาจจะน้ำหนักเกินนะคะ คนท้องนะคะก็สามารถมาใช้เครื่องได้นะคะ หรือว่าคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องหัวใจนะคะ ที่อาจจะออกกำลังกายหนักๆไม่ได้เนี่ยมาออกกำลังกายแบบนี้มันจะเบากว่าปกติได้นะคะ บางทีเนี่ยคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการทรงตัวต่างๆนะคะ ที่อาจจะมีปัญหาจากสมองพาร์กินสันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเริ่มดีขึ้นเนี่ยก็สามารถมาใช้เครื่องนี้ในการปรับสม เรียกว่าเรียนรู้การเดินใหม่ ให้มีการทรงตัวเพราะน้ำเนี่ยมันจะช่วยประคองเราได้นะคะ แล้วก็ คนที่สุขภาพดีนะคะ นักกีฬาเนี่ยก็มา train กับเครื่องเราค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เราก็ปรับระดับน้ำให้ต่ำลง challenge จะเยอะกว่าการออกกำลังกายบนบกปกติด้วยซ้ำค่ะ
เราอ่ะเป็นโรคหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทที่หลังคุณหมอเนี่ยให้เราอ่ะไปกายภาพเราก็เลย search ไปเจอก็เลยได้มาลองเดินแล้วพอดีก็มีนักกายภาพด้วยก็เลยให้นักกายภาพเนี่ยช่วย test ช่วยสอนว่าเดินยังไงให้ถูกต้องที่จะช่วยให้หลังเราดีขึ้น
เราก็ตั้งใจนะคะที่จะทำให้มีมาตรฐานเพิ่มเติมนะคะให้มีคุณภาพที่สูงขึ้นเราก็จริงๆเราก็มีแผนที่จะพัฒนาต่อให้เครื่องนี้เป็นเครื่องลู่วิ่งใต้น้ำที่มีความอัจฉริยะคือเราเห็นว่าเครื่องตัวนี้สามารถที่จะช่วยหลายๆคนให้มีสุขภาพดีขึ้นแล้วเราก็อยากให้เครื่องนี้ อยู่ในทุกจังหวัดของประเทศไทยอยู่ในทุกพื้นที่คือทุกคนเข้าถึงได้ง่ายนะคะสุดท้ายนะคะอยากให้คนไทยค่ะได้รู้จักนวัตกรรมที่ผลิตโดยคนไทยนะคะลู่วิ่งใต้น้ำ Power Cube นะคะที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้นค่ะ
จากธุรกิจที่เดินกำลังสู้รบด้วยนวัตกรรมการดูแลสุขภาพ ขอปรับอารมณ์ไปในพื้นที่ของสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมสายอาหารกันบ้าง วันนี้พร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้คุณถึงบ้าน กับนวัตกรรมอาหาร freeze dry สุดพรีเมียม จากขวดสู่ซอง พร้อมทานใน สอง นาที
เรามั่นใจว่าสินค้าของเราอะค่ะไม่ได้มีดีแค่อยู่บนโต๊ะอาหารที่เราขาย อยากจะพาทุกคนกลับบ้านค่ะผ่านรสชาติอาหารไทยของครัวลุงแถมค่ะ ครัวลุงแถมค่ะก็เป็นตำนานร้านอาหารทะเลร้านแรกบนถนนบางขุนเทียนชายทะเลค่ะเปิดบริการมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด โดยใช้ชื่อคุณปู่ค่ะคือคุณลุงแถมโพจันทร์เป็นชื่อร้านค่ะ จากวิกฤตโควิดอะค่ะร้านอาหารจะเป็นกลุ่มแรกเลยที่รัฐบาลปิดตอนนั้นนะคะมีลูกค้าหลายท่านก็อยากจะให้เราส่งแกงต่างๆไปให้ด้วยความที่แกงไทยมันค่อนข้างแบบว่ามีความเซนซิทีฟเรื่องของรสชาติการเก็บรักษาเลยทำให้เรามาคิดค้นนวัตกรรมค่ะว่าจะทำยังไงให้แกงสามารถที่จะค่าขนส่งถูกลงแล้วก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่ทั่วโลกค่ะ เราได้ทางมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะซึ่งมันทำให้เราอะค่ะได้มีโอกาสในการพัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์แล้วก็มีทีมอาจารย์ค่ะที่คอย support ในส่วนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตรงนี้จนสามารถมีเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบออกสู่ตลาดสร้างยอดขายจริงแล้วก็สามารถ upscale ไปสู่โรงงานอุตสาหกรรมที่มีมาตรฐานค่ะ นวัตกรรมที่เรานำมาใช้ค่ะเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยี freeze dry ค่ะซึ่งสามารถเก็บรสชาติของมะนาวแล้วก็แกงไทยได้แล้วก็สินค้าจะมีน้ำหนักเบาไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียหรือสารเติมแต่งอื่นๆซึ่งข้อดีตรงนี้ค่ะมันทำให้รักษาคุณภาพแล้วก็ตรงกับสิ่งที่เราอยากทำให้ลูกค้าค่ะ freeze dry อะค่ะไม่ต้องแช่เย็นไม่ต้องแช่แข็งเก็บในอุณหภูมิปกติอยู่ได้นานหนึ่งปีถึงสองปีค่ะปัจจุบันค่ะจะมีสองกลุ่มหลักๆด้วยกันค่ะก็เป็นกลุ่มของน้ำพริกน้ำจิ้มแล้วก็กลุ่มของแกงไทยค่ะ ขั้นตอนนะคะเราก็จะส่งเป็นวัตถุดิบ raw mat ค่ะเข้าในส่วนของโรงงานค่ะเราก็จะนำน้ำแกงที่ผสมจากนั้นก็จะมาใส่เรื่องของผักต่างๆลงไปค่ะ นำไปชั่งตามกล่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร แล้วจากนั้นก็เติมเนื้อปูให้ได้สามสิบกรัมโดยประมาณ ก็จะนำสินค้านะคะไปแช่ที่ห้องแช่แข็งที่อุณหภูมิติดลบสามสิบองศาให้มันแข็งตัวก็จะเอาออกมาค่ะแล้วก็เอาเข้าเครื่องตัวฟรีสไตล์ค่ะ รอประมาณ สองถึงสาม วันจนกว่าสินค้าจะแห้งดีก็นำออกมาแพ็คแล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้า ผลิตภัณฑ์ฟรีสไตล์นะคะทานง่ายมากแค่เติมน้ำร้อนลงไปที่ตัวผลิตภัณฑ์ค่ะไม่ต้องไปอุ่นเข้าไมโครเวฟอีกแล้วทานได้เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดเราแค่เติมน้ำเปล่าน้ำธรรมดาลงไปจากนั้นก็คนเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เป้าหมายของเราค่ะก็คือเราอ่ะอยากจะให้ทุกคนในโลกนี้ได้ทานสินค้าของเราเพราะว่าเรามั่นใจว่าอาหารของเราอะค่ะไม่ได้มีดีแค่อยู่บนโต๊ะอาหารที่เราขายแต่มันจะเป็นแมสเซจส่งมอบความรักความคิดถึงไปให้ทุกคนอยากจะพาทุกคนกลับบ้านค่ะผ่านรสชาติอาหารไทยของครัวลุงแถมค่ะ
สมรภูมิสู้รบด้วยธุรกิจนวัตกรรม ยังมีอีกหนึ่งจอมทัพที่พร้อมรบและคว้ารางวัลนิลมังกรทีมที่ สาม ของประเทศไทย อีกสักครู่